สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารกับภาพของอุปกรณ์ชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นหนึ่งค่ะ เรียกว่าตัวเก็บประจุ หรือบางทีก็เรียก capacitor นะคะ อาจจะเคยเห็นกันบ้าง หรือบางทีก็ไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้กันทุกวัน
ครับผม
วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าเจ้าตัวนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญนัก
ครับ จริง ๆ มันเป็นส่วนประกอบพื้นฐานเลยนะสำคัญมาก ๆ ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เกือบทุกชนิดเลยครับ
ค่ะ ในเอกสารเนี่ยเขาเปรียบเทียบไว้น่าสนใจดีค่ะ บอกว่าเหมือนแบตเตอรี่จริงแต่มีอีกอันนึงที่ดิฉันว่าเห็นภาพกว่า
อืมหลับ
คือเปรียบเหมือนถังพักน้ำเล็ก ๆ ค่ะ
อ่าใช่เลยครับ การเปรียบเทียบกับถังพักน้ำนี่ดีมากเลย ช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะ
มันเก็บไฟไว้ได้แต่เหมือนจะแค่แป๊บเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือมันเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้ชั่วคราว ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรามีถังน้ำ การชาร์จไฟเข้าไป ก็เหมือนเราเปิดน้ำใส่ถัง
อ๋อค่ะ
พอเราเก็บประจุก็เหมือนเราปิดก๊อก น้ำก็ยังอยู่ในถังใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วพอวงจรมันต้องการใช้ไฟเนี่ย มันก็คายประจุออกมา ก็เหมือนเราเปิดก๊อกให้น้ำไหลออกไปใช้งาน
เข้าใจง่ายเลยค่ะ
แต่จุดสำคัญเลยนะที่มันต่างจากแบตเตอรี่มากๆเลยคือ มันทำทั้งหมดนี้ได้เร็วมากครับ
เร็วมาก ขนาดไหนคะ
เร็วแบบแป๊บเดียวในเสี้ยววินาทีเลยด้วยซ้ำ
โหเร็วขนาดนั้น ถึงว่าสิคะแฟลชกล้องถ่ายรูปอะค่ะ ที่มันสว่างวาบขึ้นมาทันที
ใช่เลยครับ
อันนั้นก็เพราะเจ้าตัวเก็บประจุนี่เอง
ตัวนี้แหละครับทำหน้าที่ปล่อยไฟก้อนใหญ่ออกมาเร็ว
แล้วนอกเหนือจากแฟลชกล้องนะคะมันยังไปแอบอยู่ในไหนอีกบ้างคะเนี่ย ดูเหมือนจะเยอะมากๆเลย
ๆ โอ้เยอะจริง ๆ ครับ เรียกว่าแทบทุกอย่างที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ อย่างพัดลม แอร์บ้านเราเนี่ย มันก็มีตัวเก็บประจุนะ ช่วยให้มอเตอร์มันเริ่มหมุนได้ง่ายขึ้นตอนเปิด
อ๋อ ตัวสตาร์ทมอเตอร์
ใช่ครับ หรืออย่างในทีวี จอคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟนที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย หน้าที่หลักๆของมันคือทำให้ไฟเลี้ยงวงจรมันเรียบ
ไฟเรียบ หมายถึงยังไงคะ
คือทำให้มันสม่ำเสมอครับ ไฟจะได้ไม่กระเพื่อม ภาพมันจะได้คมชัดไม่กระตุกไงครับ การทำงานโดยรวมของเครื่องมันก็จะนิ่งขึ้น เสถียรขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แม้แต่ในอะแดปเตอร์ที่เราใช้ชาร์จมือถือ หรือใน power supply ของคอมก็มีเหมือนกันเหรอคะ
มีแน่นอนครับ หน้าที่คล้ายๆกันเลย คือกรองกระแสไฟให้มันเรียบก่อนที่จะจ่ายไปให้วงจรอื่น ๆ ที่มันอาจจะละเอียดอ่อนกว่า
โห แสดงว่าถ้าไม่มีตัวนี้อุปกรณ์ต่างๆ ก็คงจะรวนกันน่าดูเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันช่วยทั้งเรื่องประสิทธิภาพทำให้วงจรทำงานเต็มที่ แล้วก็ยังช่วยป้องกันความเสียหายด้วยนะ พวกไฟตก ไฟกระชาก หรือสัญญาณรบกวนแปลก
สำคัญจริง ๆ นะคะเนี่ย ทีนี้ลองมาดูที่ภาพกันบ้างดีกว่าค่ะ ในเอกสารมีภาพอธิบายโครงสร้างมันด้วย เห็นเป็นแผ่นโลหะสองแผ่น วางใกล้ ๆ กัน แล้วก็มีอะไรคั่นอยู่ตรงกลาง
ครับ อันนั้นคือหลักการพื้นฐานเลยครับ คือมันจะมีแผ่นนำไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า plates 2 แผ่น แล้วก็คั่นด้วยวัสดุที่เป็นฉนวนที่เรียกว่า dielectric
ฉนวน
ครับพอเราต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟใช่ไหมครับ อิเล็กตรอนหรือประจุลบเนี่ย มันก็จะวิ่งไปสะสมที่แผ่นหนึ่ง พอมันไปกองรวมกันที่แผ่นหนึ่ง มันก็จะผลักให้อีกแผ่นหนึ่งกลายเป็นสภาพที่มีประจุบวก
อ๋อ ขั้วตรงข้ามกัน
ใช่ครับ การที่มีประจุตรงข้ามกันอยู่บนสองแผ่น โดยมีฉนวนกั้นไว้นี่แหละ คือสภาวะที่มันเก็บประจุเอาไว้ พลังงานมันจะถูกเก็บอยู่ในรูปของสนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นทั้งสองนี่เองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ที่ในภาพเขียนว่า line of attraction ก็คือแรงดึงดูดระหว่างประจุบวกกับลบนี่เอง
ถูกต้องครับ
แล้วในภาพตัวอย่างตัวเก็บประจุจริง ๆ มีหลายแบบเลยค่ะ ตัวสีดำๆทรงกระบอก อันนั้นเขียน 1000 UF 16V
ครับ อันนั้นเป็นแบบอลูมิเนียมอิเล็กโทรไลติกยอดนิยมเลย
แล้วก็มีตัวเล็กๆ สีเหลืองๆด้วยค่ะ 10 UF 15V
อันนั้นเป็นแบบแทนทาลัมอิเล็กโทรไลติกครับ เล็กกว่าแต่ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป
แล้วตัวเลขพวกนี้ล่ะคะ 1,000 UF 16V มันบอกอะไรเราบ้าง แล้วเหมือนตัวสีดำจะมีแถบสีขาวๆ มีเครื่องหมายลบด้วย
อ๋อ ตัวเลขนี่สำคัญมากครับ ตัวแรกอย่าง 1,000 UF หรือ 10 UF เนี่ย ย่อมาจากไมโครฟารัดมันคือค่าความจุครับ
ค่าความจุ
ใช่ครับ บอกว่ามันเก็บประจุได้มากน้อยแค่ไหน เหมือนขนาดของถังน้ำที่เราคุยกันตอนแรกไงครับ ยิ่งค่ามากก็เหมือนถังใหญ่เก็บได้เยอะ
อ๋อค่ะ
ส่วนตัวเลขข้างหลังอย่าง 16V หรือ 15V อันนี้คือโวลต์ เป็นแรงดันไฟฟ้าสูงสุดที่ทนได้ครับ
อ๋อ ห้ามเกินนี้
เด็ดขาดเลยครับ ถ้าจ่ายไฟแรงดันเกินค่าที่ระบุไว้เนี่ย ตัวเก็บประจุอาจจะเสียหาย บวมหรือบางทีก็ระเบิดได้เลยนะครับ อันตราย
โห ต้องระวังเลยนะคะ
ครับ ส่วนแถบสีขาวหรือเครื่องหมายบวกลบที่เห็น อันนั้นใช้บอกขั้วครับ
บอกขั้ว
ใช่ครับ พวกตัวเก็บประจุแบบอิเล็กโทรไลติกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือแทนไทเลียม มันจะมีขั้วบวกขั้วลบ ต้องต่อให้ถูกขั้วเสมอ ถ้าต่อกลับขั้วก็พังเหมือนกันครับ
โอ้โห รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ต้องเลือกใช้ให้ถูกค่า ถูกชนิด แล้วก็ต่อให้ถูกขั้วด้วย สรุปแล้วนะคะ เจ้าตัวเก็บประจุเนี่ย ถึงจะดูเป็นแค่ชิ้นส่วนเล็กๆ แต่จริง ๆ แล้วก็เหมือนเป็นถังพักไฟสำรองความเร็วสูงมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ที่คอยช่วยให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่เราใช้เนี่ย มันทำงานได้แบบราบรื่น นิ่งๆ เสถียรเสถียรแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด
ใช่เลยครับ คืออยากให้ลองคิดตามดูเล่น ๆ นะครับว่าเทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวันเนี้ยที่มันทั้งเร็ว ทั้งซับซ้อนมาก ๆ ทำงานประมวลผลอะไรต่างๆ ได้ในพริบตาเดียว ส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลย ก็เพราะมีเจ้าตัวเก็บประจุเล็ก ๆ พวกนี้แหละครับจำนวนมหาศาลเลยนะ ที่คอยทำงานอยู่เงียบ ๆ อยู่เบื้องหลัง คอยปรับไฟ คอยจ่ายไฟให้มันเรียบให้นิ่งตลอดเวลา
เหมือนเป็นผู้ปิดทองหลังพระเลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ อาจจะดูไม่เด่น ไม่ใช่พระเอก แต่ขาดไปไม่ได้เลยจริง ๆ ในโลกอิเล็กทรอนิกส์ครับ เหมือนเป็นฮีโร่ตัวจิ๋วที่ทำให้ทุกอย่างมัน work ได้นั่นแหละครับ